ฉันไม่อยากมีผัวแก จริงไหม หลบทางจะไปเถอะพี่ใหญ่
เฮ้ย อะไรวะ
ปล่อยฉันกลับบ้านเถอะนะ
ถ้าหากเธอเป็นเมียพี่ จะให้เงิน50,000ไปทำนมข้าง โอ้โห
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆผ่าตัด
แล้วอีกข้างหนึ่งอะ
อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวรวมเงินได้แล้วจะให้
อ้าว
ทำทีละข้าง
บ้าหรือเปล่า คนอะไรเขาผ่าตัดทีละข้าง
วิญญาณจระเข้เข้าสิงแล้ว
เอาสมองส่วนไหนเข้ามาเคสฮะ หลบทางฉันไปฉันจะกลับบ้าน
เอ๊ะนี่เธอยังไง
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยทำไม
พูดแล้วก็ไม่เข้าใจ
เล็กเก้เล็กเก้เล็กเก้
เป็นเมียพี่หน่อยได้ไหม เพราะใจพี่ปรารถนา มาให้พี่หอมแก้มซ้าย
ไม่ได้นะ
แล้วย้ายไปที่แก้มขวา เป็นเมียพี่เถิดคิวจ๋าพี่ปรารถนา เป็นผัวก็เธย
ทำได้ไงเหรอเนี่ย
เป็นเมียพี่
อย่าเข้ามา เฮ้ยพี่มาทำไม
ผู้หญิง
เฮ้ยนี่พี่มาทำไม
เฮ้ย
ฉันนี่ก็ไม่เข้าใจ
เอาดิ
บอกกับพี่ใหญ่พี่มาทำไมไม่เอาผัวแก ออกไปซะเฮ้ย
ไม่ยอมใช่ไหม
ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม
สู้เขาสู้เขา สู้เขา ในคิวเฮ้ย ไปอดอยากปากแห้งมาจากไหนเนี่ย
มีน้อยกินตามน้อยลูก
เอ๊ะ
โอ้โห น้อยกินตามน้อย
จะไม่ยอมปล่อยจะไปเถอะไม่ยอม
สู้เขา สู้เขาคุณสิ
โอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 โอ้โห เดี๋ยวไฟดูดเดี๋ยวมึง
มันคืออะไรอ่ะ
พี่ใหญ่ตบฉัน
นี่มึงโดนตบหรือโดนรถสิบล้อชนน่ะ
พี่ใหญ่ตบฉัน
พี่ใหญ่ผมขออีกทีได้ป่ะ คนดูมองไม่เห็นน่ะ เนี่ยนะกลุ่มนี้กลุ่มนี้ ไม่เห็นครับขออีกที5 4 3 2
เฮ้ย
ไม่ยอมไม่ยอมเพื่อ
โอ้
เฮ้ย นอนแบบนี้สงสารคิวซี่มาลำบากอ่ะไปกลับ อีนี่
อะไรวะเนี่ย
อ่ะตรงไหนฮะตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้
ใคร
ตรงนี้ตรงนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นสามคนเลยที่นั่งอยู่อะ
คนไหนคนไหน ไหนคุณนี่ขึ้นมาเล่นเองเลยมา
นั่นพี่มุ้ยเฮ้ย
พี่มวยขึ้นมาเล่นเองเลย
เฮ้ย
อีแม่รอก็ได้ขึ้นมาเล่นเลย
แน่ มึงเปรี้ยวแล้วไงไปปัดป้องเขาสู้เขา
ไม่ได้ฉันไม่ยอม
นี่อะไรหันหลังนี่ โอ้ยกระเทยคงกระพัน สับด้วย
แม่ยังไม่ยอมอีก
แทงไม่เข้าไม่ยอมปล่อยฉัน
เฮ้ย
เพื่อ เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห พี่สาวจระเข้ฟ้าไปกินแล้ว